ค่ะ
เจ๊เฉลียวครับที่นี่เรียกว่าบ้านอะไรครับ
ที่นี่บ้านหมู่สหมู่หกบ้านท่าเฟืองตำบลกรูด
บ้านท่าเฟือง ตำบล
ตำบลกรูดค่ะอำเภอกาญจนดิษฐ์
ตำบลกรูด อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัด
สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีเนาะเอ่อเจ๊เฉลียวนี่รู้จัก World Plant ได้อย่างไรครับ
จากพรรคพวกแนะนำมาค่ะ
จากพวกแนะนำมาเนาะ
เจ้าเจ้าของสวนนี้ค่ะ
เอ่อ
แนะนำ
ขอเจ้าของสวนเจ๊ชื่อเจ๊เลยนะครับ
ชื่อคุณ
เจ๊เจ๊อะไรที่แนะนำมา
วันชัยมิตรรัก
อ่า คุณมาชัยมิตรรักแนะนำมานะครับ แล้วก็เจ๊อะไรคนนะเจ๊ชื่ออีกคนนะ
มายุรีมิตรรัก
มาอยู่ดีมิตรรัก
อ่ามายุรีมิตรรักนะครับ แนะนำให้เจ๊เฉลียวนะครับ ใช้คู่หูเนาะก่อนหน้าที่จะใช้คู่หูเนี่ยเป็นยังไงครับสวนของเจ๊เฉลียว
คู่หูของ ใบก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ค่ะ ใบก็ออกเหลืองๆเลย
ใบ
ปีที่แล้วขอบใบมันจะไหม้
อ๋อขอบใบจะไหมนะครับใบเหลืองๆเนาะ
มันจะไหม้อ่า อ่าใบ
ไอ้มัน
ใบไม่สมบูรณ์
ใบไม่สมบูรณ์เนาะที่ใบไม่สมบูรณ์นี่มันจะเนื่องจากที่ว่าระบบรากของต้นทุเรียนเนี่ยนะครับเขาทำงานดูดแร่ธาตุขึ้นต้นได้ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเราเราต้องใช้ผสมคู่คู่นี้นะครับ ฉีดผสมแล้วก็ฉีดลงพื้นดินนะครับ เพื่อช่วยให้รากเนี่ยปรับปรุงสภาพให้รากเนี่ยดูดอาหารดูดแร่ธาตุสารอาหารขึ้นต้นได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากใช้ไปสองสามครั้งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกใบใบใหญ่แล้วก็ใบดำขึ้น
ใบดำขึ้นนะครับ ใบใหญ่ขึ้นเนาะ
ค่ะใบใหญ่ขึ้นใบดำขึ้นที่ร่วงก็น้อยลง
อืม อ๋อฉีดต่อเนื่องกันครับห่างห่างกันกี่วันครับที่จะเอ้เจ๊เฉลียว
ปกติห่างกันประมาณสิบวันค่ะ
สิบวันเนาะอันนี้เป็นครั้งที่สามที่เราฉีดไป
ครั้งที่สามที่ฉีดไป
ครับก็เห็นผลชัดเจนเนาะว่ามันดีขึ้นเนาะ
ก็ก็ดีกว่าเดิมค่ะ
ดีกว่าเดิมเนาะ
ดีมากอ่ะ
อ๋อดีมากเลยและที่สำคัญคืออันนี้คือมันเป็น
เห็นแล้วอิจฉาเลย
สารอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์นะครับ เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยกับชาวสวนนะครับ ปลอดภัยกับกับชาวที่ลูกค้าที่จะรับประทานของเราด้วยนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยที่ผลิตจากอินทรีย์นะครับจะมีราคาดีกว่ามาจากเคมี
มันไม่ใช่สารเคมี
อ่า อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จากเคมีนะครับ แล้วพี่เฉลียวคิดว่าหลังจากเห็นผลผลิตแล้วนะครับ คิดว่าต่อไปนี้จะใช้ไปตลอดเลยไหมครับ
คงจะใช้ตลอดอะค่ะ
ใช้ตลอดเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าเห็นผลชัดเจนแล้วนะครับว่าคู่หูมหัศจรรย์ของเราชุดนี้นะครับ สามารถช่วยเหลือชาวเกษตรกรนะครับ ชาวสวนทุเรียนที่ที่ตำบลกรุดนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วเราจะมาติดตามผลการทำงานของคู่หูกันต่อไปในวันข้างหน้าครับ ขอกดไลค์หน่อยครับ สวัสดีครับ
ดีมากดีมากดีมากใครที่ได้ใช้ก็ใช้กันนะคะ
สวัสดีครับเจ๊เฉลียวครับสวัสดีครับ ครับ